สวัสดีครับผมมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับผมเจเจบอนไซมุกดาหารนะครับ วันนี้ผมก็จะมาตัดแต่งกิ่งนะครับ กระชับฟอร์ม หมากมั่งคั่งนะครับผม เพราะว่าเขา ฟูมากแล้วนะครับผม ซึ่งซึ่งเราจะได้เห็นรายละเอียดนะครับ ของกิ่งนะครับเวลาตัด แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เขาก็ค่อนข้างรกพอสมควรนะครับ กิ่งที่ไม่ต้องการแล้วก็ตัดออกนะครับผม นี่ก็จะเป็นโคนของเขานะครับลีลา เก่าแก่นะครับผม ครับพร้อมแล้วก็ไป ชมกันครับผม ปิดครับ ปิดสต็อปไว้ ครับผมหลังจากที่เราริดใบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการกระชับกิ่งของเขานะครับ กิ่งของเขาเข้านะครับผม ก็อย่างเช่นตานี้นะครับผม เขายืดออกมาเยอะแล้วนะครับผม เราก็ตัดเขาสักหน่อยนะครับ เข้าไปอีกข้อหนึ่ง จากข้อนี้นะครับ เราก็ตัดเข้าไป ประมาณนี้เลยนะครับ จะตัด ตรงไหนที่เราไม่ต้องการเราก็ตัดออกนะครับผม เพื่อให้เขา ไม่ยืดนะครับ ต้นข้อนี้ก็ยืดนะครับเราก็ ตัดออกนะครับผม นี่ก็ยืดไปแล้วนะครับ เราก็ตัดออกไปนะครับผม ก็จะทำแบบนี้บ่อยๆนะครับ ซ้ำๆนะครับผม ก็จะทำให้ บอนไซเรา เป็นบอนไซที่กระชับนะครับ กระชับ อ้วนเตี้ยนะครับผม ไม่ยากเลยนะครับ การเด็ดบอนไซนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ <laughs> มือใหม่ใจรักนะครับผม แบบนี้มันขวางชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ กิ่งนี้ กิ่งนี้นะครับผม ขวางชาวบ้านชาวช่องขึ้นมาแล้วก็มากรีดแถวนี้นะครับผม เราก็ทำการตัดโคนเลยนะครับผมแบบนี้ เนื่องจากไม่ได้ตั้งกล้องนะครับ ถ่ายยากไปหน่อยสักหน่อย <laughs> นี่เลยนะครับ ตัดแบบนี้ครับผม ทำไปเรื่อยๆ ซ้ำๆนะครับผม ต้องพิจารณาก่อนนะครับ ค่อยตัดเขานะครับผม เพราะว่าถ้าตัดไปแล้วขาดแล้วขาดเลยนะครับผม กว่าจะงอกขึ้นมาใหม่ได้ก็ ต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับผม อย่างนี้แล้วก็ตัดออกนะครับผม กระชับกิ่งเขาเข้าไปนะครับ ทีนี้ก็ กระชับออกไปนะครับผม แสงสว่างอาจจะไม่นั่นนะครับ ย้อนสอนไปหน่อย ตัดออกนะครับ แบบนี้ลงไปในพื้นแล้วก็ตัดออกนะครับ ยืดแล้วก็กระชับเข้านะครับ เข้าออกเข้าออกนะครับผมตัด เขาจะทำให้เขา ไม่ ไม่บวมนะครับ ถ้าตัดย้ำแต่ที่เดิมนะครับ ตัดย้ำแต่ที่เดิมปลายกิ่งเนี่ยนะครับผม ตัดย้ำแต่ที่เดิมปลายกิ่ง ปลายกิ่งแบบนี้นะครับผมนี่ เขาจะตรงนี้เขาจะบวมนะครับ อนาคตภายภาคหน้า เพราะว่าเขาจะเกิดขึ้นแต่จุดเดียวนะครับ แตก งอกออกมาแต่จุดเดียวนะครับผม ก็จะทำให้ปลายกิ่งบวมนะครับผม นี่นะครับ คราว เมื่อก่อนเราตัดนี่ใช่ไหมครับ ต่อไปเราก็เลื่อนเข้าไปข้างในนะครับผม เลื่อนเข้าไปตัดข้างในแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะงอกออกมานะครับ งอกออกมานี่เราก็มาตัดนี่นะครับทีนี้ ตัดเข้าตัดออกแบบนั้นนะครับ ครับผมก็ กระชับกิ่งไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ